รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทย เราเจอกันแบบนี้เป็นประจำ แล้วก็มาพร้อมกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทย ที่เอามาฝากคุณผู้ชมกับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ครับ วันนี้นอกจากเป็นเรื่องราวของความเด็ดของคนไทยของประเทศไทยแล้ว ยังเป็นความภาคภูมิใจของเราที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงงานศิลป์แผ่นดินครั้งที่ หก เราจะไปภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ภาคภูมิใจกับฝีมือของศิลปินไทย และไปเสพงานศิลป์ซึ่งทั้งหมดเป็นฝีมือของคนไทย แต่ว่าช่วงแรกนะครับเราไปดูเรื่องราวของอาชีพ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่า กับทีเด็ดอาชีพครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยครับเรามีนัดกันแบบนี้นะฮะทุกวันอังคารครับเพราะว่าผมเนี่ยมาพร้อมกับไอเดียดีๆไอเดียเด็ดๆไอเดียโดนๆครับเพื่อที่ให้คุณผู้ชมนั้นได้นำไอเดียเหล่านี้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพนั่นเองครับและวันนี้ครับผมยังคงอยู่ที่เมืองเชียงคานนะฮะจังหวัดเลยครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารร้านหนึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองครับเขาบอกกันว่ามาเชียงคานนะฮะนอกจากจะต้องไปตักบาตรข้าวเหนียวแล้วแล้วก็มาชมบรรยากาศริมสองฝั่งโขงแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือต้องไปทานอาหารที่ร้านนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาบอกกันว่ามาไม่ถึงเชียงคานครับผมว่าเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาไม่ถึงเชียงคานครับไป เอาละครับคุณผู้ชมครับและแล้วนะฮะทริปนี้เรามาถึงเชียงคานอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่ร้านนี้แล้วครับร้านข้าวเปียกเส้นนะฮะอยู่ตรงข้ามกับวัดป่ากลางนั่นเองครับและตอนนี้ก็นั่งอยู่กับเจ้าของไอเดียอาชีพวันนี้แล้วครับพี่นีนั่นเองครับสวัสดีครับพี่นีครับ
ค่ะสวัสดีค่
โอ้โหพี่นีฮะเขาบอกกันว่ามาเชียงคานต้องมาทานข้าวเปียกร้านพี่นีเลยนะไม่งั้นมาไม่ถึงเชียงคานพี่นีครับก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าข้าวเปียกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะมันต่างกับก๋วยจั๊บยวนไหมครับ
ค่ะ ก็จะเส้นคล้าย ๆ กันแต่ของเรามันจะเส้นเล็ก
ครับผม อ๋อ
อา
อ๋อคือเส้นจะเล็กกว่าของเขา
อา เส้นจะเล็กกว่าก๋วยจั๊บอา
ครับผม
อา
อ่าฮะแล้ว
แล้วก็เหนียวนุ่ม
ครับผมแล้วเนื้อเนื้อของรสชาติอะเหมือนกันไหมพี่
ค่ะ อ่า รสชาติของเรามันจะเข้มข้นน้ำซุป
ครับผมเพราะว่าเป็นน้ำซุปแบบโบราณใช่ไหมฮะนะครับนี่เอาละครับพี่นีฮะแล้วในส่วนของความเป็นมาของของเส้นเปียกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ไงพี่ประวัติของเขาเนี่ย
อืม ใช่ค่ะค่ะ อ่า เมื่อ เมื่อก่อนเนี้ยเชียงคานจะมีคนญวนอยู่เยอะ
ครับผม อ๋อ
ค่ะ ส่วนใหญ่เนาะ แล้วเราก็จะทานข้าวเปียกอะไร
ครับ
อ่า เป็น เป็นอาหารเช้าไก่กระทะ
ครับ
อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าไม่ไม่ได้มาก
อืม
ต่อมาเรื่อย ๆ เขาก็ทำเอกลักษณ์ไว้อา
ครับผม อ๋อก็คือสืบทอดกันมาคือคนยวนเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาก็มาทิ้งแบบเอ่อความรู้เอาไว้ให้เราในการทำเนี่ยแล้วเส้นเปียกของที่ร้านพี่นีเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงหรือว่ามีจุดเด่นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ของเราเส้นมันจะเหนียวนุ่ม
ครับผมอืม
แล้วก็มันเป็นเส้นสด
ครับ
ทำจากแป้งข้าวเจ้า
ทำวันต่อวันใช่ไหมพี่เส้นเนี่ยฮะเส้นสดเนี่ยหมายถึงว่า
อ่า อยู่ได้ถึง สาม วัน จ้ะ
อ๋อครับผมเอาละฮะก็คือมีเส้นที่สดแล้วก็มีน้ำซุปแบบโบราณใช่ไหมเดี๋ยวผมขอขอดูให้คุณผู้ชมดูเส้นชัดๆอีกรอบหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มมากนะฮะ
ค่ะ
น่าทานมากตอนนี้ผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เขาทานเนี่ยข้าวเปียกของพี่นีเขามีผลตอบรับยังไงบ้างเขาชอบตรงไหนฮะ
ก็ลูกค้าก็มาเยอะ
มาเยอะใช่ไหมฮะ
เยอะพอสมควรค่ะ
ครับผมส่วนใหญ่เขาทานแล้วเขาว่าไงบ้างพี่เขาชอบตรงในส่วนของไหนฮะ
อาประทับใจเส้นหมู
เส้น
แล้วก็น้ำซุปอร่อยค่ะ
อ๋อนี่โอ้ครบเลยนะ
ค่ะ
นะในส่วนของเส้นก็ต้องอร่อยน้ำซุปก็ต้องดีหมูก็ต้องเจ๋งว่างั้นนะฮะ
ค่ะ สดค่ะใช่
ครับผมอ่าตอนนี้เมนูที่ขายดีที่สุดแน่นอนก็ต้องเป็นเส้นเปียก
ก็อาข้าวเปียกเส้น
ครับผมปิดท้ายก่อนที่ผมจะไปจัดการกับเส้นเปียกจานนี้นะฮะโอ้โหน่าน่าทานมาก
ครับ ค่ะ
อยากให้พี่นีเนี่ยฝากเคล็ดลับหรือว่าข้อคิดดีๆในการประกอบอาชีพเผื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยจะได้เอาข้อคิดหรือว่าเอาไอเดียนี้ไปใช้ต่อยอดในการประกอบอาชีพครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ จริง ๆ แล้วไม่มีอะไรมากเนาะ
ครับ
คือทำให้สะอาดแล้วก็ของสดใหม่
อืม
บริการลูกค้าให้ประทับใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับอย่างดี
อืม ครับ
เราก็ได้ลูกค้าแล้วเนาะค่ะ
นี่เอาละฮะแหมคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับข้าวเปียกชามนี้นะน่าทานมากคุณผู้ชมที่มาเชียงคานเนี่ยต้องมาเลยนะที่ร้านข้าวเปียกจริงๆเมื่อก่อนอยู่ซอยสิบใช่ไหม
ค่ะ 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 อาใช่
ก็ชื่อร้านข้าวเปียกซอยสิบแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ซอยสิบสองแล้ว
จำ อา จำง่าย ๆ หน้าวัด
ฮะ
หน้าวัดค่ะ
อ่าตรงข้ามกับวัดป่ากลางใช่ไหมฮะมาถึงวัดป่ากลางปุ๊บจอดรถข้ามถนนมาทานเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ จอดรถในวัดอาได้เลยค่ะ
เนี่ย ขนาดช่วงนี้ผมมาถ่ายนะคุณผู้ชมอากาศร้อนแต่ที่นี่อากาศยังเย็นอยู่เลยเดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการกับข้าวเปียกชามนี้ก่อนนะคุณผู้ชมเอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่นีมากๆเลยครับ
ค่ะ <chuckles> ครับผม ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมาเปิดเผยเคล็ดลับไอเดียดีๆนะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะอย่าลืมนะครับนำไอเดียนี้ไปต่อยอดกันวันนี้นะเราต้องขอบคุณพี่นีเป็นอย่างมากเลยที่มากล้าที่จะเปิดเผยเคล็ดลับต่างๆนะสูตรเด็ดต่างๆเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำไอเดียพวกนี้ไปต่อยอดกันอย่าลืมนะฮะหากคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ทำอะไรอยู่ที่เป็นเกี่ยวกับของกินเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวนะฮะลองเอาสูตรพวกนี้ไปปรับปรุงไปปรับใช้ดู ผมเชื่อว่านะฮะคุณผู้ชมก็จะมีเมนูใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ดีไม่ดีนะฮะอาจจะมีชื่อเสียงเรียกได้ว่าคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนต่อไปนะฮะก๋วยเตี๋ยวของคุณผู้ชมเนี่ยคนอาจจะพูดถึงว่ามาที่นี่ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวของคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะฮะหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพแล้วครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันนะครับว่าผมจะพาไปพบเจอกับไอเดียอะไร แต่ว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมกลับไปพบกับพี่เอิร์ธสุดหล่อกันก่อนเลยฮะ
ขอบคุณ เอฟ นะครับกับอาชีพเด็ดๆที่นำมาฝากกันครับมาถึงช่วงของผมกันบ้างกับทีเด็ดเมืองไทยครับจะโยงเกี่ยวกับเรื่องราวของอาชีพก็เป็นได้นะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ผนวกเอาเรื่องราวของฝีมือแล้วก็ศิลปะของคนไทยครับกับงานศิลป์แผ่นดินครั้งที่หกนะครับต้องบอกว่างานนี้เกิดขึ้นได้ด้วยพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับที่พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงฝีมือของคนไทยฝีมือของช่างไทยแล้วก็ความสวยงามของศิลปะไทยครับและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรครับท่านรองราชเลขานุการในองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้อง
ก่อนอื่นขอบพระคุณครับผมนะครับที่ให้เกียรติกับรายการครับผมแล้วก็ให้เราได้มาสัมผัสกับที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นี่คือเราอยู่ในงานศิลป์แผ่นดินครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครั้งที่หกแล้วน้องค่ะค่ะ
ครับผมไม่ได้จัดต่อเนื่องมาทุกปี
ไม่ค่ะเพราะงานของเราเนี่ยเราจัดที่เฉพาะที่เวลาเจ้านายแต่ละพระองค์เจริญพระชนมายุที่สำคัญเท่านั้น
ครับผม
เพราะงานทุกอย่างเราต้องทำด้วยสองมือต้องสร้างขึ้นใหม่หมดเลย
ครับผม
ฉะนั้นเราจะจัดทุกปีไม่ได้เราไม่สามารถทำงานเสร็จทันค่ะ
ก็คือเฉพาะเนื่องในวโรกาสพิเศษ
ที่สำคัญเท่านั้นเองค่ะ
ครับผมนะครับเหมือนอย่างชิ้นงานหนึ่งชิ้นที่อยู่ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ตรงที่ไม้แกะสลักเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราแกะเรื่องหนึ่งเรื่องสังทองข้างหลังเราแกะเรื่องป่าหิมพานต์และทะลุเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ
อ๋อจะมีการแบ่งประเภทนั่นก็คือมีงานไม้นะครับมีงานผ้ามีงานนี้ก็คือจะต้องเลือกมาให้ครบหลากหลายประเภท
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะเออที่สถาบันสิริกิติ์เนี่ยเรามีช่างอยู่ยี่สิบสามแผนกค่ะ
ครับผม
แต่ละแผนกเขาก็จะทำ masterpiece เขาขึ้นมาค่ะ
ครับผมอย่างชิ้นงานด้านนี้ก็คืออันนี้เป็นของ
ค่ะ ของไม้แผนกไม้แกะสลักค่ะ
ของแผนกไม้แกะสลักครับผมนะครับยังมีด้านอื่นที่น่าสนใจครับเดี๋ยวต้องรบกวนเรียนเชิญท่านผู้หญิงครับผมนะครับพาไปดูชิ้นงานอื่นๆดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
บุษบกสามยอดองค์นี้นะคะตรีพิพิธภัณฑ์บุษบกเอ่อหมายความว่าบุษบกที่ประกอบด้วยงานช่างสามอย่างนะคะ
โอ้
ประกอบด้วยงานช่างอันที่เป็นแม่งานหลักเลยคือช่างเครื่องเงินเครื่องทองและลงยาสี
ครับ
นะคะแผนกช่างที่สองคือแผนกแกะสลักไม้บนหลังคาด้านบนนะคะนะคะก็เป็นงานไม้แกะสลักและปิดด้วยทองคำเปลวค่ะ
ครับ ครับ
และแผนกที่สามคือแผนกเออคร่ำเงินคร่ำทองเสาด้านในเป็นงานคร่ำเงินคร่ำทอง คร่ำโครงข้างในเสาตรงนั้นเป็นเหล็ก แล้วใช้ทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ฝังบนเนื้อเหล็กค่ะแต่เสาด้านนอกเนี่ยค่ะเป็นงานช่างเครื่องเงินเครื่องทองเป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์สลักดุลและฉลุโปร่งน้องเห็นไหมคะ
โอ้โห ครับ ครับผม
และพื้นล่างซับด้วยปีกแมลงทับนะคะ
โอ้โห
คือเราต้องมาดูและมาพิจารณางานแต่ละอย่างค่ะ อันนี้
แล้วก็คือจะทำให้เห็นนะครับว่ามิติในการทำแต่ละอันนี่คือแบบโอ้โหต้องเกินเกินเกินกว่าคำว่ายากจริงๆนะครับ
อันนี้ทำด้วยมือหมด ยากค่ะยาก
เพราะว่าดูดูจากแบบงานแล้วก็ชิ้นเล็กนี่คือแบบเราต้องต้องอาศัยความทนุถนอมมากอย่างนี้ถึงเรียกว่าเป็นงานศิลป์จริงๆแล้วก็เป็นฝีมือของคือที่ปลูกฝังกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษกับศิลปินไทยจริงๆ
ค่ะ แต่ที่น่าปลื้มตรงเป็นลูกหลานชาวนาชาวไร่แล้วทุกคนเริ่มจากศูนย์อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเอาเด็กเหล่านี้มาฝึกทั้งหมดของสถาบันสิริกิติ์ประมาณ
ครับ
สามสิบหก ปีที่เด็กเนี่ยนั่งฝึกงานฝึกจากศูนย์นะคะจนถึงวันนี้จนได้งานออกมาเป็นอย่างนี้
ครับผม
ซึ่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะค่ะ
ครับผมนะครับซึ่งที่ท่านผู้หญิงได้เรียนให้คุณผู้ชมทราบครับนั่นก็คือแต่ละชิ้นเป็นเหมือนแบบฝึกหัดซึ่งอันนี้ก็ถ้าเปรียบเปรียบเหมือนกับเป็นทีสิสงานจบปิดท้ายของเขางี้ไหมครับ
ค่ะ เป็นแบบฝึกหัด ยังไม่จบงานช่างเรียนเท่าไหร่ไม่จบ ถ้ามีศิลป์แผ่นดินครั้งที่เจ็ดน้องก็ต้องมาดูว่า
<laughs> เขาก็ต้องมี
ต้องพัฒนาไปกว่านี้พัฒนากว่างานที่น้องเห็นทั้งหมด
อ๋อ และยิ่งโดยเฉพาะใครที่ได้ติดตามมาตั้งแต่ครั้งแรกก็จะเห็นถึงพัฒนาการและก็ฝีมือของเขา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่
ที่พัฒนาเติบโตไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนครับยังมีอีกหลายๆส่วนที่คุณผู้ชมเห็นแล้วรับรองว่าต้องอึ้งแน่นอนครับเดินหลุดเข้ามาตรงนี้เรียกว่าอะไรครับเป็นอีกหนึ่งส่วน
ค่ะ อ่าก็องค์พระที่นั่งด้านหลังค่ะ
ครับผมนะครับซึ่งในส่วนของงานศิลป์ก็จัดไว้แต่ละชิ้นก็วิจิตรมากโดยเฉพาะชิ้นนี้ทางด้านซ้ายมืออันนี้เป็นงานปัก
เป็นผ้าปัก
ครับผม
เอ่อไหมน้อยเรื่องอีเหนาค่ะ
ครับผม
ปักปักด้วยมือหมดเลยนะคะเป็นชิ้นใหญ่เอ่อความยาวเก้าเมตรกว่ากว้างสี่เมตรกว่าปักด้วยมือ
โอ้โห ยัง สุดยอดมาก
ปักด้วยไหมน้อยซึ่ง
อย่างนี้พอพอจะแอบถามระยะเวลาได้ไหมครับว่ากว่าจะได้เสร็จชิ้นงาน
อ๋อ สี่ปีใช้คนร้อยสี่สิบสามคนแต่ในสี่ปีเราเปิดร่วมเวลาสามปี
โอ้โห อืม
ในสามในสี่ปีเนี่ยมีอยู่สามปีที่เปิด โอ ที ตลอดเลยไม่งั้นไม่เสร็จ
จริงๆแล้วก็ต้องมีการวางโครงเรื่องไหมครับว่าอีเหนาเขาดำเนินเรื่องยังไงเรื่องอะไรจะไปอยู่ตรงไหน
ต้องวางต้องวาง ต้องเราเราต้องมีเราต้องวาดต้นแบบก่อนเราต้องแอปพรูฟต้นแบบให้แน่นอนก่อนพอเราตัดสินใจว่าแบบนี้เป๊ะเราต้องลงมือให้เขาปักเลยเขาต้องย้อมเส้นไหมเองค่ะอันนี้อันนี้ไม่มีขายนะคะเส้นไหมน้อยเนี่ยมันไม่ใช่ด้าย
ครับ ครับผม โอ้โห
ดี เอ็ม ซี นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าท่านเปลี่ยนให้ราษฎรมาปักด้วยเส้นไหมน้อยเส้นเป็นไหมไทยแท้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
การได้เข้ามาสัมผัสงานศิลป์แผ่นดินก็คือจะได้มองถึงความสวยงามของอาคารด้านในด้วยปกติก็ไม่ได้เปิดให้ชมบ่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะสมัยก่อนองค์พระที่นั่งองค์นี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดจะเปิดวันเด็กเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เวลามีพระราชพิธีก็ทรงใช้แต่ประชาชนก็ไม่ได้เข้ามาชมค่ะ
ครับ ครับผม
นะคะแต่เมื่อสอง พันห้าร้อยห้าสิบ ที่เราเปิดศิลป์แผ่นดินครั้งที่ห้าในครั้งนั้นน่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านทอดพระเนตรสมุดแสดงความคิดเห็นศิลป์แผ่นดินทุกครั้งเราจะมีสมุดแสดงความคิดเห็น
ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยลงแสดงความคิดเห็นได้ในครั้งนั้น ทุกหน้าของทุกเล่มจะเขียนบอกว่าภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยภูมิใจในแผ่นดินไทยรักเมืองไทยที่สุดนะคะและภูมิใจที่เกิดมาในรัชสมัยของทั้งสองพระองค์ท่านรับสั่งว่าเราทำสำเร็จแล้วเราทำให้คนเนี่ยมีความรักชาติหวงแหนในแผ่นดินนะคะอันนั้นท่านถึงเมื่อทอดพระเนตรเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็รับสั่งว่าให้ราชเลขาสมเด็จไปขออนุญาตพระเจ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวขอใช้พระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยแสดงงานของสถาบันสิริกิติ์เป็นถาวรเลยเป็นพิพิธภัณฑ์ถาวร
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็ถ้ามีงานพระพระราชพิธีจะใช้เราก็ปิดเฉพาะวันนั้นนะคะ
อืมซึ่งเดินเข้ามาเนี่ยนะครับผมว่าคนไทยอึ้งแน่นอนแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นทั้งชาวต่างชาติทั้งคนไทยโดยส่วนมากอัตราส่วนเป็นยังไงครับ
ค่ะ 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 อ๋อตอนนี้เออคนไทยถ้าวันหยุดคนไทยก็จะเยอะขึ้นนะคะชาวต่างชาติก็เยอะค่ะ
ครับผมนะครับและนี่แหละครับคือหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยอย่างที่ท่านผู้หญิงบอกครับว่าหลายๆคนที่แวะเวียนเข้ามาครับเวลาเขียนลงในสมุดลงความคิดเห็นภูมิใจที่ได้เป็นคนไทยภูมิใจที่ได้เกิดในรัชสมัยของสองพระองค์วันนี้ผมก็รู้สึกเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัสต้องเรียนเชิญนะครับงั้นรบกวนฝากเรียนท่านผู้หญิงเรียนเชิญชวนคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งครับว่าถ้ามาแล้วอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่อยากจะพาปู่ย่าตายายมาสัมผัสหรือว่ามีเพื่อนๆต่างชาติมาไม่ควรจะพลาดที่นี่
นะคะค่ะ นะคะ ค่ะ อยากจะบอกว่าหลายคนบอกบอกกับพี่ว่าเออดูรายการเนี่ยนะคะในทีวีเนี่ยว่าสวยแล้วแต่มาสัมผัสด้วยตามันยิ่งใหญ่กว่าในทีวีเยอะความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นอีกเยอะเยอะมากมายเลยนะคะทีนี้ที่นี่เราปิดเฉพาะวันจันทร์นะคะแล้วก็เปิดเอ่อสิบโมงเช้าขายบัตรไปสุดท้ายสี่โมงเย็นน้องก็ดูได้ถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็บัตรใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนิสิตนักศึกษาก็แสดงบัตรเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
ครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะกลับเข้าสู่แผ่นดินกลับเข้ามูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งไปช่วยเหลือราษฎรเหล่านี้ช่วยเหลือให้เขาทำงานช่างต่อไปนะคะ
ครับผมนะครับก็เรียกว่าจริงๆแล้วก็เหมือนเป็นการปลูกฝังแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ศิลปะไทย
ค่ะ คงอยู่
สืบคู่อยู่กับประเทศไทยต่อไปอีกนานแสนนานครับผมนะครับมาภูมิใจในความเป็นไทยครับแล้วก็มาสัมผัสได้ด้วยสายตาของคุณผู้ชมเองนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้หญิงครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
มาถึงในช่วงทีเด็ดกทมครับอย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าวันนี้จะมาสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นของเด็ดโหจะใช้คำว่าของก็กระไรอยู่จะใช้เรียกว่าสิ่งก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่าเป็นสถานที่เด็ดในกทมครับที่ผสมผสานเรื่องราวของความคิดครับเรื่องของไอเดียแล้วก็ต้องบวกทั้งเรื่องของบริการ service อีกมากมายหลากหลายและมีไกด์พิเศษอยู่กับเราแล้วเรียบร้อยคุณรัฐนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Sofitel Seoul Bangkok นะครับเป็นหนึ่งในโรงแรมที่เรียกว่าเป็นจุดเด็ดของกทม
ค่ะ ใช่
มันเด็ดยังไงบ้าง
คือโรงแรมของเราเนี่ยค่ะ เด่นตั้งแต่คอนเซปต์ของคอนเซปต์เราก็คือจะเป็นห้าธาตุห้าธาตุเนี้ยค่ะ เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากสวนลุมพินีซึ่งเป็นจุดขายของเราเลย
ครับ
เพราะว่าเราพูดได้ว่าเราเป็นโรงแรมที่ได้วิวที่สวยที่สุดของสวนลุมพินีอะค่ะ
อ่ะเรื่องจริงนะ
ค่ะ ก็คือห้าธาตุเนี้ยค่ะ ก็จะมีธาตุโลหะธาตุไม้ธาตุดินธาตุน้ำและธาตุไฟค่ะ
<laughs> ครับ
ในสี่ธาตุแรกก็คือธาตุโลหะไม้ดินน้ำจะเป็นในคอนเซปต์ของห้องพัก เพราะฉะนั้นโรงแรม
อือหือ
Sofitel Seoul Bangkok อะค่ะ ก็เลยมีห้องพัก สี่ แบบ สี่ สไตล์ทำให้เหมือนเวลาลูกค้ามาพักอะค่ะ จะเหมือนอยู่ในสี่โรงแรมค่ะในส่วนของธาตุไฟค่ะ
อืม
จะเป็นคอนเซปต์ของห้องอาหาร
อืม
เพราะว่าเราใช้ไฟในการทำอาหารก็จะเป็นในตัวนี้รูปแบบ
อือหือ และในแง่ของการเข้ามาพักนี่จำเป็นไหมครับว่าสมมุติว่าผมเกิดธาตุนี้จะต้องพักธาตุนี้ต้องมีการแนะนำไหมหรือว่าจริงๆเอาตามสะดวก
ได้ค่ะ คือเรามีวิธีให้ลูกค้าเลือกห้องพักสองแบบ อย่างแรกก็คือตามที่คุณเอิร์ธบอกมา ก็คือเราจะมีแบบสอบถามให้ลูกค้าทำ ซึ่งมันจะ relate กับวันเกิดค่ะหรืออย่างที่สองลูกค้าสามารถเลือกเข้าพักได้ตามความต้องการในการดีไซน์ของห้อง
อ๋อ
เพราะสี่แบบก็จะเป็นสี่สไตล์
คือถ้าสมมุติว่ามากรุงเทพในลักษณะแบบ season ที่ต่างกันครั้งนี้อยากจะลองพักแบบนี้อีกครั้งหนึ่งไปลองสัมผัสห้องอีกแบบหนึ่งเพราะว่าทั้งสี่ห้องเนี่ยสี่สไตล์ต่างกันหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าเราใช้ดีไซเนอร์สี่ท่านในการออกแบบแต่ละธาตุ
อือหือ อือหือนะครับแล้วก็ความพิเศษจริงๆก็คือสมกับเป็นทีเด็ดกทมเพราะว่าดีไซเนอร์เป็นคนไทย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีอีกหลายมุมที่นี่ใส่ใจเรื่องของไอเดียไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งซึ่งเราเห็นแล้วล่ะทุกมุมเลยรวมถึงเสื้อผ้าพนักงานด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ของพนักงานเราก็ใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้ เราเลยเชิญให้ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศส
อือหือ
มิสเตอร์คริสเตียนลาคัวมาออกแบบทั้งหมด สิบห้า ชุด ก็เหมือนเวลาลูกค้ามาที่โรงแรม Sofitel Seoul Bangkok ก็จะเหมือนเป็นรันเวย์ย่อมๆที่จะได้ดูผลงานของคริสเตียนลาคัวค่ะ
อือหือ ครับผมนะครับแล้วก็หยิบเอาความเป็นไทยมาผสมผสานเขาใช่ไหม
ใช่เป็นลายผ้า
ครับผมนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นความพิเศษของโรงแรมเพราะว่าเป็นไทยกับฝรั่งเศสมาปนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ครับเท่านั้นยังเด็ดไม่พอครับที่นี่ยังมีแง่มุมเด็ดๆก็คือเป็นหนึ่งในสองของโรงแรมระดับโลกแล้วก็มีแค่สองที่ในโลกที่ใช้แบรนด์นี้อยู่มันเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะก็คือจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างเช่นที่โรงแรม Sofitel Seoul Bangkok ก็จะสะท้อนความเป็นกรุงเทพ สะท้อนความเป็นไทยออกมา ผ่านตัวโรงแรมให้ได้มากที่สุดอะค่ะค่ะ
ครับผมหลายคนอาจจะมองว่าอ้าวเราก็มีนี่ Sofitel ไปที่จีนมันก็มีบ้านเราในกรุงเทพก็มี Sofitel หลาย Sofitel แต่ว่าจริงๆแล้วมันต่างกัน
ต่างกันค่ะ อย่างเช่น
อือ
Sofitel อื่นก็จะเป็น Sofitel Luxury เราก็อยู่ใน category ของ Luxury เหมือนกัน แต่เราจะเน้นความเป็นเอกลักษณ์ trendy ทันสมัย และเน้นความเป็นเทคโนโลยีค่ะ
ก็ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์หรือว่าเป็นจุดดึงดูดเป็นจุดสำคัญที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดกทมเหมือนกันนะครับยังมีอีกหลากหลายมุมนะครับอีกหนึ่งมุมเด็ดไม่แพ้กันนั่นคือสปาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เกริ่นนิดนึงก่อนได้ไหมว่ามันเด็ดยังไง
ได้ค่ะ คือสปาของเราเนี่ยจะมีการออกแบบที่ มีธีมคือป่าหิมพานต์และการตกแต่งเนี่ยจะไม่เหมือนสปาอื่น
อือหือ
อย่างสปาอื่นก็จะแบบว่ามีการผ่อนคลายใช่ไหมคะ แต่ของเราจะมีใส่ความลึกลับเข้าไปด้วย
อ่านะครับลึกลับอย่างไรเดี๋ยวกวนคุณรัฐพาไปดูดีกว่า
ค่ะได้ค่ะ
ไปครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าที่นี่เป็นหนึ่งในทีเด็ดของกรุงเทพจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่คุยมาตั้งแต่ตอนแรกเนอะนะครับถือว่าเป็นที่สองของโลก
ค่ะ ค่ะ
ที่บวกเอาเรื่องราวของไอเดียกับโรงแรมแล้วเข้ามาแล้วก็ที่นี่คิดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับงั้นคุณรัฐฝากปิดท้ายดีกว่าครับว่าถ้าอยากจะมาใช้บริการมาสัมผัสโอ้ที่นี่อาหารก็ดีมุมก็สวยทุกอย่างได้หมด
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็คือถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาที่พักที่แปลกใหม่ เน้นการดีไซน์ ก็เชิญมาเยี่ยมที่โรงแรม Sofitel Seoul Bangkok ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะมีทั้งห้องอาหาร Red Oven ห้องอาหาร Park Society ซึ่งมีคอนเซ็ปต์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร
อือหือครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะเห็นได้นะครับว่ากรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรแห่งนี้นะครับมีหลายจุดที่เป็นมนต์เสน่ห์และวันนี้นะครับก็ได้หนึ่งบันทึกครับผมนะครับที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดกทมอีกหนึ่งแห่งถ้าสมมติว่าแวะเวียนมาต้องแวะเวียนมาที่นี่นี่คือ Sofitel Seoul Bangkok ครับคุณผู้ชมครับศิลปะไทยนะครับถือเป็นศิลปะที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ถึงฝีมือของศิลปินไทยครับความวิจิตรงดงามคุณค่าของศิลปะนั้นแล้วก็ที่มากไปกว่านั้นก็คือเราได้มีโอกาสเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยผ่านผลงานศิลปะชิ้นนั้นๆด้วยเพราะฉะนั้นพวกเรานะครับในฐานะคนไทยครับเราควรจะภูมิใจกับศิลปะของคนไทยและที่สำคัญเป็นไปได้ต้องรู้จักส่งเสริมและก็สนับสนุนศิลปะไทยในทางที่ถูกที่ควรด้วยนะครับหมดเวลาแล้วครับกลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับกับเรื่องราวของความเด็ดในเมืองไทยกับทีเด็ดเมืองไทยครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ